สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นการทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดในราศีสิงห์ คนเกิดราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคมไปจนกระทั่งถึงวันที่ 16 กันยายน การแบ่งวันที่เกิดแม่หมอแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ของไทยนะคะ ท่านใดที่มีลัคนาอยู่ในลัคนาสิงห์ก็สามารถมารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ดวงชะตาที่จะเกิดขึ้นเป็นดวงที่จะเกิดขึ้นภายในเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 นี้ เรามาดูกันว่าชาวราศีสิงห์ชาวลัคนาสิงห์เดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 นี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นไปในแนวทางใดนะคะ ชาวสิงห์คะดวงชะตาของคุณนะคะ คุณต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการตัดสินใจในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ถ้ามีเรื่องอะไรให้ต้องตัดสินใจหรือต้องไปเกี่ยวข้องกับบุคคลใด ขอให้คุณชั่งใจไว้ก่อน อย่าด่วนตัดสิน อย่าด่วน ตกปากรับคำผู้ใดในช่วงนี้นะ เพราะว่าดูเหมือนเกณฑ์ชะตาของคุณเนี่ยอาจจะมีการตัดสินใจที่จะทำกิจกรรมบางอย่าง หรือให้มีผู้คนเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณในช่วงนี้ แต่สถานการณ์เนี่ยมันยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ มันอาจจะยังมีความทุลักทุเลอยู่ ดังนั้นขอให้คุณช้าๆนะคะ คิดเสียว่าช้าๆได้พลาเล่มงาม อย่าเพิ่งด่วนตัดสิน อย่าเพิ่งด่วน ลงเอย หรือว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปหาข้อสรุปให้กับคนที่มาเกี่ยวข้องคุณว่าดีหรือไม่ดีอย่างไรแบบนี้นะ ชาวสิงห์เพราะว่าในช่วงนี้ดวงชะตาของคุณเนี่ยจะต้องมีการระมัดระวังเกี่ยวกับการทำเอกสารสัญญาการติดต่อสื่อสาร เจรจาใดๆกับบุคคลใดเนี่ยมันยังจะไม่มีประสิทธิผลเท่าที่ควรนะไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารทางออนไลน์ หรือการจะเดินทางไปเซ็นเอกสารสัญญาตกปากรับคำทำสัญญาใดๆกับบุคคลใดองค์กรใดในช่วงนี้ ขอให้ระมัดระวังความผิดพลาดที่มันจะมีเกิดขึ้นนะชาวสิงห์นะในช่วงนี้นะคะ แต่ว่าในช่วงปลายๆเดือนไปแล้วเนี่ยโครงการอะไรที่คุณวางแผนไว้ว่าจะลงมือทำนะอาจจะมีการชะลอตัวหรือเลื่อนออกไป หลายสิ่งหลายอย่างยังคงต้องรอคอยแต่คุณจะมีผู้คนให้ความชื่นชม ชาวสิงห์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีชื่อเสียงที่ดีนะ จะมีผู้คนกล่าวขานขนานนามหรือพูดถึงคุณไปในทางที่ดี หรือสิ่งใดก็ตามที่คุณได้ทำมาที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเป็นที่ประจักษ์แก่ผู้คนให้ผู้คนชื่นชมนะ แต่ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ยังเป็นเดือนอีกเดือนหนึ่งที่คุณจะต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณในการดำเนินชีวิตมากๆนะชาวสิงห์ คือ หลายสิ่งหลายอย่าง คือชีวิตประจำวันของชาวสิงห์เนี่ยแม่หมอมองเห็นว่ากุมภาพันธ์เนี่ยแทบจะอยู่ไม่ติดที่ชีพจรจะลงเท้าจะต้องมีกิจกรรมจะต้องไปโน่นมานี่ติดต่อหรือทำนั่นทำนี่ถึงแม้ว่าคุณจะอยู่บ้านเฉยๆก็ตามเป็นพ่อบ้านเป็นแม่บ้านคุณเองก็ไม่ค่อยอยู่นิ่งกับที่เช่นกันอาจจะต้องทำงานบ้านอาจเป็นความสุขอย่างหนึ่งของชาวสิงห์ในช่วงกุมภาพันธ์นี้นะคุณมีความสุขกับการทำอาหารโชว์ฝีมือเด็ดๆของคุณหรือจัดบ้านให้คนในบ้านอยู่กันอย่างมีความสุขอันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมเล็กๆของชาวสิงห์ที่มีความสุขที่สร้างสุขให้คุณได้นะชาวสิงห์ในช่วงกุมภาพันธ์นี้นะนอกจากนั้นนอกจากกิจกรรมที่บ้านแล้วแม่หมอก็ยังมองว่าชาวสิงห์เนี่ยเร่งหาเงินหาทองในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะเร่งบริหารจัดการนะเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆภาวะการเงินการงานนะให้มันดีขึ้น สถานการณ์ต่างๆอาจจะยังผันผวนเอาแน่เอานอนไม่ได้ในเดือนนี้แต่คุณก็ไม่ต้องตกอกตกใจไปนะคะมีแผนการมีโครงการอะไรดีๆเด็ดๆอยากจะทำในอนาคตก็วางแผนไว้ก่อนเลยนะแต่อย่าเพิ่งตัดสินใจด่วนในช่วงเดือนนี้ยังไม่ใช่จังหวะที่จะตัดสินใจลงมือทำอะไรเป็นรูปธรรมชัดเจนนะในช่วงกุมภาพันธ์นี้ทีนี้เรามาดูชาวสิงห์ท่านใดที่มีงานประจำทำนะชาวสิงห์ที่มีงานประจำในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้มองเห็นว่าระวังเกณฑ์การขัดแย้งในองค์กรหรือในวงงานของคุณนะโปรเจกต์งานดีๆกิจกรรมดีๆในการงานที่คุณวางแผนไว้อยากจะเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นอาจจะมีการชะลอตัวออกไปนะอาจจะมีการดีเลย์ช้าออกไปหรือแผนการไปประชุมไปอบรมสัมมนาอะไรใดๆจะมีการช้าการเลื่อนนะสิ่งใดที่คุณไม่สบายใจในด้านการงานขอให้คุณเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ ถึงแม้ว่าจะไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ปรึกษาหารือหรือหยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้การวางตัวเป็นผู้ใหญ่จะเป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับชาวสิงห์ที่ทำงานประจำที่มีงานในมือนะ เพราะว่ามันจะมีเกณฑ์ความขัดแย้งเกิดขึ้นในวงงานดังนั้นการใจเย็นวางตัวเป็นผู้ใหญ่การวางเฉยการนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวจะเป็นสิ่งที่ดีมากส่วนทางด้านการเงินการทองนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้การเงินการทองหา แบบเห็นชาวสิงห์เนี่ยขยันหาเงินหาทองมากๆเลยนะเงินทองมาจากน้ำพักน้ำแรงการเงินยังหมุนขึ้นหมุนลงอยู่ในช่วงนี้นะหามาได้ก็ต้องจ่ายไปแต่ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะเพราะว่าแม่หมอมองเห็นชาวสิงห์เนี่ยมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับสภาวะการเงินการทองและอีกอย่างหนึ่งจะต้องเตือนไว้เดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายกระทันหันมีค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้เตรียมการไว้เกิดขึ้นปุบปับกระทันหันนะคะยังไงก็ต้องมีเงินสำรองไว้ในกระเป๋าหรือใน สมุดบัญชีบ้างนะคะ ชาวสิงห์ในช่วงกุมภาพันธ์นี้ เพราะว่าค่าใช้จ่ายที่ไม่ทันตั้งตัวมันอาจจะมาได้ปุบปับกระทันหันนะ แต่ก็ยังเห็นคุณวุ่นอยู่กับการหาเงินหาทองไม่เป็นไรค่ะ ชาวสิงห์เป็น ลัคนาราศีและเป็นราศีที่มีความสามารถ มีความเฉลียวฉลาดไหวพริบปฏิภาณคุณดีนะ เดือนนี้ไหวพริบปฏิภาณคุณจะมาปัญหาอะไรมาคุณก็แก้ได้ คุณก็ผ่านไปได้เพียงแต่ว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะทำให้จิตใจของคุณเกิดความแบบ เฮ้ย ทำไมเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย มันจะมีโมเมนต์นี้เกิดขึ้นได้นะ ทีนี้เรามาดูท่านใดที่มีธุรกิจส่วนตัวเป็นนายของตัวเอง ชาวสิงห์ที่มีงาน เป็นนายของตัวเอง มีงานในมือ การงานก็ยังคงไปได้เรื่อยๆ มีเกณฑ์วางแผนการขยับขยายหน้าที่การงาน แต่แผนการนั้นอาจจะยังเป็นแผนการอยู่ เป็นแผนในหัว เป็นแผนโครงการใน เขาเรียกว่าเป็นโครงการในอนาคตอยู่ ยังไม่มีการ take action ลงมือทำใดๆเป็นรูปธรรม แต่คุณก็ยังประคับประคองหน้าที่การงานไปได้ โดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านออนไลน์ ส่งของขายหรือการโฆษณาอะไรต่างๆเนี่ยจะมีชื่อเสียงเป็นที่นิยมชมชอบนะ ผู้คนจะกล่าวขานถึงคุณในทางที่ดีนะ ชาวสิงห์นะ ทีนี้เรามาดูท่านใดที่มีภาวะหนี้สินนะคะภาวะหนี้สินในช่วงเดือนกุมภาพันธ์สำหรับชาวสิงห์เนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นหนี้สถาบันการเงินใดๆ หรือหนี้กับบุคคลใดก็ตาม คุณจะมีเม็ดเงินมาหมุนเวียนใช้หนี้ แต่จะต้องอาศัยความเด็ดเดี่ยวในการตัดสินใจซะหน่อย เข้ามาประกอบการ ตัดสินใจในการทำธุรกรรมด้านหนี้สินในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะในจิตใจของชาวสิงห์เองเนี่ยแม่หมอก็ยังมองเห็นความเข้มแข็งของคุณอยู่นะ คุณมีความเข้มแข็ง คุณมีการวางแผนเป็นรูปธรรมมากขึ้น คุณกังวลมากเกี่ยวกับระบบ Financial ส่วนตัว การวางแผนทางการเงินไม่ว่าจะเป็นการจัดสรรเงินไปใช้ในกิจการกิจกรรมใดๆในชีวิตของคุณเนี่ย คุณค่อนข้างจะ วางแผนเอาประสบการณ์ที่ผ่านมามาใช้เป็นประโยชน์มากๆกับชีวิตในตอนนี้ณเวลานี้ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะชาวสิงห์นะ ส่วนท่านใดที่มีลูกหนี้อยากจะได้เงินจากลูกหนี้คืนแม่หมอก็ยังมองว่าลูกหนี้จะมีการหมุนเวียนเงินทองคืนมาให้คุณอยู่บ้าง อาจจะมีบางส่วนบางจำนวนที่ยังต้องรอต่อไป แต่บางจำนวนคุณจะได้รับมา มีเกณฑ์ที่ดีพอสมควรจากลูกหนี้นะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้มีสัญญาณที่ดีค่ะ ทีนี้เรามาดูด้านความรักกันก่อนดีกว่านะคะ จบทางด้านความรักแล้วแม่หมอจะพูดถึงการแก้เคล็ดเสริมดวงในช่วงท้ายคลิปต่อนะ การทำบุญเสริมดวงแบบนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์ชาวลัคนาสิงห์ที่มีความรักความสัมพันธ์เกณฑ์ความรักของคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ยังมีเกณฑ์ที่ดีต่อไปนะคะ มีการได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันกับคนที่คุณรักแต่ก็ต้องระมัดระวังพวกบุคคลที่3 บุคคลที่3เนี่ยเป็นไปได้หมด ทั้ง ผู้หญิงผู้ชายนะคะ หรือเพื่อนฝูงญาติมิตรอาจจะมาแทรกในความสัมพันธ์ความรักของชาวสิงห์ได้ แทรกอย่างไงก็คือบางคนเนี่ยอาจจะมีคนรอบข้างแสดงความคิดเห็นกับความรักความสัมพันธ์ของคุณโน่นนั่นนี่ทำให้คุณเกิดความโลเลหรือหงุดหงิดใจมันจะมีเข้ามา ดังนั้นนะคะ เกณฑ์ความรักของชาวสิงห์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ระมัดระวังอารมณ์ที่มันหงุดหงิดจะกระทบกับความรักความสัมพันธ์นะ แต่คุณก็ยังมีการใช้เวลาดีๆร่วมกันกับคนรักนะ อันนี้เป็นเกณฑ์สำหรับท่านที่มีความรักและก็อาจจะคบหาดูใจกันมา ได้พักใหญ่แล้วแบบนี้นะ และชาวราศีสิงห์ชาวลัคนาสิงห์ คนรักของคุณในช่วงกุมภาพันธ์นี้เหมือนกับว่าคนรักของชาวสิงห์เนี่ยมีเรื่องอะไรยากๆเกิดขึ้นในชีวิตของเขานะ มีเรื่องให้ต้องจัดการมีเรื่องราวที่เขาสะเทือนใจ อาจจะเป็นแบบเหตุการณ์บางอย่างเข้ามาในชีวิตของคนรักของคุณ ให้เขาเจอบทหนักๆในชีวิต เจอเรื่องยากๆเข้ามา แต่เขาก็พยายามดำเนินชีวิตต่อไป ประคับประคองตัวเองต่อไป เพื่อให้อะไรต่างๆมันดีขึ้น คนรักของคุณบางคนอาจจะมีการวางแผนการเดินทางนะคะ ชาวสิงห์นะ คนรักของคุณจะมีการวางแผนการเดินทางให้กับชีวิต วางแผนเคลียร์สะสางอะไรที่มันแย่ๆออกไปจากชีวิต และมีการวางแผนทางด้านการเงิน ให้กับชีวิตเขารัดกุมประหยัดมากๆเลยในช่วงนี้คนรักของคุณหรือว่าจัดการระบบการเงินอย่างเคร่งครัดมากๆเลยนะ ส่วนความรู้สึกที่คนรักของชาวสิงห์มีให้คุณนะคะ คนรักของคุณเนี่ยเขาก็ยังมีแรงดึงดูดให้กับคุณ ความหมายของแม่หมอก็คือว่าเขายังมองว่าคุณมีเสน่ห์ในสายตาของเขา มองว่าคุณยังเป็นคนที่น่าดึงดูดใจสำหรับเขา แต่ด้วยสภาวะ สิ่งแวดล้อมในช่วงนี้หรือสภาวะการอะไรหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นระหว่างเราสองคน เขาจำเป็นจะต้องโฟกัสกับเรื่องรอบๆตัวก่อนมากกว่าเรื่องความรัก อันนี้เป็นความรู้สึกของคนรักของคุณ เขายังมองว่าการที่จะ ทำให้ความรักของเราสองคนเนี่ยมันดีมากกว่านี้ บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่ ยังไกลตัวอยู่นะ คุณกับเขาอาจจะมีประเด็นอะไรที่ยังไม่ค่อยเข้าใจกันเต็มร้อย หรือถ้าคุณอยู่ร่วมกันมานานแล้วนะคะ เขาก็ยังมองว่าคุณเป็นคนที่ น่าดึงดูดใจคนหนึ่งในสายตาเขา แต่เขาอาจจะวางเฉยนะคะ เพราะว่าต่างคนยังต่างโฟกัสเรื่องของตัวเองนะคะ เขาเองก็มีหน้าที่การงานต้องโฟกัส ส่วนคุณเองคุณก็มีความรับผิดชอบในส่วนตัวของคุณ เขาเองเขาก็เข้าใจ เขาก็ให้อิสระกับคุณนะคะ แต่ในบางกรณีบางประเด็นนะชาวสิงห์คนรักของคุณเนี่ยอาจจะมีความ กลัวคุณไปมีคนอื่นก็เป็นไปได้นะคะคือมีความหึงหวงเกิดขึ้นในใจของเขานะคนรักของคุณอาจจะมองว่าคุณเป็นคนแบบ มีเสน่ห์หรือเปล่าคะเขาก็เลยกังวลว่าคุณจะมี เขาคนเดียวหรือเปล่าหรือแอบมีใครซ่อนไว้อันนี้เป็นความรู้สึกที่คนรักของชาวสิงห์เนี่ยแอบระแวงชาวสิงห์อยู่นะแต่ที่จริงเนี่ยแม่หมอก็ยังมองว่าชาวสิงห์ก็ดูกลุ้มกลิ่มนะเดือนนี้กุมภาพันธ์เนี่ยมีความเจ้าชู้อยู่ในตัวมีความกลุ้มกลิ่มมีการบริหารเสน่ห์ที่จริงคุณก็เป็นคนมีเสน่ห์คือเขาเรียกว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้บุคลิกของชาวสิงห์เนี่ยนอกจากจะดูอบอุ่นน่ารักดูดีมีเสน่ห์แล้วยังดูมีอะไรในใจอ่ะดูเหมือนคนมีเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลนิดๆอะไรแบบนี้ค่ะนะมันจะเป็นบุคลิกที่ปรากฏขึ้นมาในช่วงเดือนนี้ของคุณนะชาวสิงห์คนรักของคุณก็เลยระแวงนะแต่ว่าความรักความสัมพันธ์จากนี้ไปแม่หมอก็ยังมองว่า ไปกันแบบเรื่อยๆนะไปกันต่อในความรักความสัมพันธ์ของคนสองคนมีการอยากประคับประคองความสัมพันธ์ให้ไปกันต่ออยากจะเพิ่มสเต็ปความสัมพันธ์แต่อุปสรรคมันมีนะจากนี้ไปคุณกับคนรักเนี่ยชาวสิงห์และคนรักเนี่ย คือเหมือนกับว่า มันไม่ใช่ว่าคุณจะได้สวีทหวานกัน24ชั่วโมงหรือ30วันตลอดเดือนกุมภาพันธ์ไม่มี30วันเนาะค่ะไม่ใช่ว่าตลอดเดือนทั้งเดือนเนี่ย คุณจะต้องมาใช้เวลาสวีทกันอยู่ตลอดนะคะมันอาจจะมีอุปสรรคอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์แต่พวกคุณก็ยังมองเห็นอนาคตร่วมกันอยู่ว่างั้นเถอะ ทีนี้เรามาดูท่านใดที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะชาวสิงห์เป็นมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนในเดือนนี้บอกเลยว่าโห พลังทางเพศของชาวสิงห์เนี่ยที่มีความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยพลุ่งพล่านมากนะคุณหรือคนรักอาจจะเป็นคุณหรือคนรักก็ได้นะคะคือมีแรงดึงดูดให้กันสูงมากมีความเสน่หาให้กับคู่กรณีฝ่ายตรงข้ามของคุณมากๆเลยนะและคู่กรณีฝ่ายตรงข้ามของคุณก็มีแรงดึงดูดให้กับคุณมีความรู้สึกเสน่หาในตัวคุณเข้ามานะชาวสิงห์นะแต่ก็ต้องระมัดระวังว่าคนมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยมันยังไม่ใช่การเลื่อนระดับความสัมพันธ์แต่มันเป็นความเสน่หาที่มีความท่วมท้นเข้ามาต้องการกันและกันมากๆแต่อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังมีรักซ้อนอยู่คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีเกณฑ์รักซ้อนนะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังไม่เคลียร์กับความสัมพันธ์เก่าๆหรือความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะยังไงก็ต้องดูดีๆนะทีนี้เรามาดูคนโสดชาวสิงห์กันก่อน คนโสดชาวราศีสิงห์นะ มีคนเข้ามารักมาชอบ มีคนมาขายขนมจีบ มีคนเข้ามาถูกอกถูกใจคุณ แต่เหมือนกับว่าคนโสดชาวสิงห์เนี่ย ยังวิตกกังวลในเรื่องความรัก วิตกกังวลอะไร อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณยังไม่ลืมคนเก่าๆ หรือคุณยังมีแผลนั้นกับคนเก่าคนเดิม หรือความรักที่มันผ่านมาคนโสดเนี่ย คุณยังจดยังจำเรื่องราวเก่าๆ แล้วคุณก็ยังหวาดระแวงคนใหม่ที่จะเข้ามาในชีวิต คุณไม่เปิดใจ หรือคุณอาจจะตั้งกฎตั้งแง่ตั้งข้อระเบียบอะไรสำหรับความรักใหม่เยอะแยะมากมายจนเกินขอบเขตก็เป็นไปได้นะชาวสิงห์ยังไงก็ลดความวิตกกังวลลงมาให้มันซอฟต์ๆลงหน่อยนะ บางทีคนที่เข้ามาใหม่เขาอาจจะดีก็ได้นะคะ ทีนี้สำหรับชาวสิงห์ท่านใดที่รอคนรักเก่านะ ชาวสิงห์เกณฑ์คนรักเก่าของคุณเนี่ยยังไม่มีเกณฑ์กลับคืนมานะ แต่ถามว่าเขามีการนึกถึงคุณไหม นึกถึงคุณขึ้นมาเรื่อยๆนะ อันนี้แม่หมอพูดถึงชาวสิงห์ที่ อาจจะแบบคิดว่าเอ๊ะคนรักเก่าเป็นยังไง อยากถามถึงคนรักเก่าและอยากรู้ว่ามันจะมีการลมพัดหวนหวนกลับมาหากันไหม ยังค่ะนะ แต่ว่ามันก็ คือพูดถึงอ่ะเขาเองเขายังไม่มีความรู้สึกว่าเขาอยากจะกลับมาคืนดีกับคุณในกรณีที่คุณแยกทางกันหรือห่างหายห่างเหินกันไปแล้วนะชาวสิงห์เขาก็ยังใช้ชีวิตแบบเดิมๆของเขาไป เขาก็ คิดว่าเรื่องของเราเนี่ยมันยังยากอยู่ หรือเขายังมองว่าคุณเนี่ย มีภาวะอารมณ์อะไรบางอย่างที่ยังไม่สามารถประสานกันได้กับเขา เขาเองเขาก็อารมณ์ยังไม่จอยที่จะกลับมาคืนดีกับคุณ แต่ก็ยังมีการถามถึงคุณหรือนึกถึงคุณขึ้นมาเรื่อยๆยังไม่ลืมนะ แต่ยังไม่มีเกณฑ์กลับมาค่ะคนรักเก่านะ ทีนี้คำแนะนำในด้านความรักนะคะ ให้กับชาวราศีสิงห์ชาวลัคนาสิงห์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ แม่หมอบอกเลยว่าท่านใดที่มีแผลในใจมีปมความรักที่ผ่านมาคุณอย่าเอาปัญหาหรือปมในอดีตมาตัดสินความรักในปัจจุบันของคุณเด็ดขาดนะคะ มันคนละเรื่องกันนะ ยังไงถ้าคุณคิดว่าคุณยังไม่พร้อมจะมีรักใหม่ คุณเคลียร์ energy เก่าๆ พลังงานลบๆออกไปจากใจให้ได้ก่อนนะ เคลียร์คนเก่า เคลียร์อะไรที่มันไม่ดีเก่าๆ พลังงานลบ ความคิดลบออกไปก่อน ค่อยเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ หรือท่านใดที่ครองคู่กันมาอยู่แล้ว ความสัมพันธ์มันไปแบบราบเรียบจนเกินไป คุณจะต้องเพิ่มความน่าตื่นเต้นให้กับชีวิตรักมากกว่านี้ คุณจะต้องเติมความหวานให้กับชีวิตรักมากกว่านี้นะคะ ชาวสิงห์นะ นี่เป็นคำแนะนำที่แม่หมอเสริมมาให้นะ ทีนี้เรามาดูเรื่องต่างๆอื่นๆกันก่อนดีกว่า แม่หมออยากจะเสริมเข้ามานะ ถ้าเป็นเรื่อง การเงินเนาะจากที่เห็นก็อย่างที่พูดไปแล้วว่าการเงินยังมีภาวะการหมุนเงินโชคลาภท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงชาวสิงห์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้อย่ามือหนักนะเกณฑ์โชคลาภลาภลอยไม่เด่นน่ะชาวสิงห์เหงื่อออกจึงจะได้เงินเงินมาจากน้ำพักน้ำแรง นะคะทีนี้เรามาดูวิธีแก้เคล็ดเสริมดวงจากที่แม่หมอเห็นชาวราศีสิงห์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ถ้าคุณอยากจะดวงชะตาดีขึ้น ให้คุณไปสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะเช่น บางท่าน อาจจะมีคือตามจังหวัดที่คุณอยู่เนี่ยอาจจะมีศาลหลักเมืองมีเจ้าพ่อหลักเมืองคุณก็ไปสักการะกราบเจ้าพ่อหลักเมืองหรือถ้าเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองน่ะมีทุกจังหวัดนะคะ นะเช่นอย่างอุดรธานีเนี่ย ค่ะคุณก็จะมีศาลหลักเมืองอุดรเนาะแล้วก็จะมี คำชะโนดเจ้าปู่ศรีสุทโธนะคะหรืออย่างหนองคายอันนี้แม่หมอยกตัวอย่างคร่าวๆนะคะ อย่างจังหวัดหนองคายก็อาจจะมีหลวงพ่อพระไสยนะคะพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองชาวหนองคายนะถ้าอย่างจังหวัดอำนาจเจริญบ้านเกิดแม่หมอก็ พระมงคลมิ่งเมืองและเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดอำนาจเจริญอย่างเงี้ยค่ะแม่หมอยกตัวอย่างถ้าคุณอยู่ในพื้นที่ใดคุณไปสักการะพื้นที่นั้นไปกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองแล้วคุณจะผ่านพ้นอุปสรรคชีวิตไปได้ด้วยดีนะอันนี้เป็นวิธีเสริมดวงแก้เคล็ดในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะชาวสิงห์ นะคะ และอย่าลืมนะชาวสิงห์คุณจะต้องสวดมนต์ด้วยนะท่านใดที่มีห้องพระหิ้งพระหิ้งบูชาเปลี่ยนน้ำห้องพระเปลี่ยนน้ำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณสักการะบูชาแล้วสวดมนต์นะคะจะเป็นการเสริมดวงชะตาให้ดีงามแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ทีนี้เรามาดูสุขภาพร่างกายของชาวราศีสิงห์นะชาวสิงห์ที่เป็นสุภาพสตรีนะคะระบบภายในช่องท้องของคุณไม่ค่อยดีบางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกจะแสดงความ อาการบางอย่างขึ้นมาในช่วงนี้คุณจะต้องไปหาหมอหรือรับประทานยานะ บางคนมีปัญหามดลูกบางคนมีปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะลำไส้นะกุมภาพันธ์นี้มันจะสำแดงฤทธิ์ออกมาให้คุณหงุดหงิดรำคาญใจกระทบการดำเนินชีวิตของคุณได้นะชาวสิงห์ แต่ว่าเกณฑ์ทั่วๆไปก็ยังไม่มีอะไรน่าห่วงเกณฑ์ทั่วๆไปก็คือว่ายังไม่มีเกณฑ์อุบัติเหตุร้ายแรงหรือจะต้องแอดมิดโรงพยาบาลแบบด่วนหรือว่าผ่าตัดแบบนี้ยังไม่มีนะนอกจากว่าท่านใดที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วเนี่ยโรคประจำตัวของคุณมันจะสำแดงฤทธิ์ขึ้นมาให้คุณต้องกลับไปหาหมอหรือกินยาแบบด่วนๆเลยนะคะแล้วก็อาการ ท้องอืดท้องเฟ้อ รับประทานอาหารที่ย่อยยากจะมีเข้ามาสำหรับชาวสิงห์เพราะว่าเดือนกุมภาพันธ์นี้เหมือนเห็นชาวสิงห์บางคนอาจจะมีปาร์ตี้บ่อย อาจจะมีงานเลี้ยงสังสรรค์หรือต้องไปพบเจอพบผู้คนอาจจะมีการกินดื่มนะ อาหารเนี่ยค่อนข้างจะ enjoy eating มากๆเลยนะคะเจริญอาหารดีในช่วงกุมภาพันธ์นี้นะคะ แล้วก็ชื่อเสียงของคุณจะได้รับการยอมรับนะชาวสิงห์ในช่วงกุมภาพันธ์นี้ ยังไงแม่หมอก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ชาวสิงห์ขออวยพรให้คุณมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง มีเงินมีทองไหลมาเทมา มีโชคลาภที่ดีและเป็นเศรษฐีในเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ